สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองนะครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้เนี่ย ตลาดใน เอเชียในอินเดียบวก348นะครับใน ญี่ปุ่นบวก343ในตัวฮ่องกงบวก185ในไต้หวันบวก150นะครับตลาดทุนที่ลบเนี่ยเป็นตลาดจาการ์ตา ลบ43จุดตั้งแต่เช้านะฮะจนถึงตั้งแต่เช้ายันจนถึงตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยก็เล่นติดลบแต่ติดลบก็สามารถ rebound กลับจาก1165 ขึ้นมาที่ระดับตรงนี้ 1,171 นะฮะ หุ้นที่เป็นพระเอกตลอดชั่วโมงเทรดเนี่ยนะตลอดชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยคือ KBank ครับ
อืมครับ
นะบวกไป4บาทตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็ตัวปตท.นะ29บาท50 ตังค์ตัวกัฟ นะ48บาท50มีอยู่ช่วงหนึ่ง48บาท75นะครับแล้วก็อินทัชนะฮะที่มีลักษณะของการบวกขึ้นมาอย่างไรก็ตามเนี่ยทาง ASL มองตัวดัชนีนะครับในแง่งาน research เนี่ยมองดัชนีว่าจุดรับนั้นอยู่ที่บริเวณ 1165 นะครับแล้วก็จุดต้าน 1180 นะครับในแง่ของ 1180 เนี่ยวันนี้ถ้าปิดอยู่ที่เรียนให้ทราบก่อนว่าขณะนี้ตลาดหุ้นในฝรั่งเศสนะครับบวกไป 24 จุดในเยอรมันบวกไป 52 ในลอนดอนบวกไป 13 แล้วก็อิตาลีบวก 201 นะครับในสเปนนั้นติดลบนะฮะ5จุดนะครับ5จุดนะครับในโปรตุเกสในเบลเยียมใน เนเธอร์แลนด์นะบวกหมดนะขณะนี้ราคาน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 71.27 นะในตัวเบนซ์แล้วก็ WTI อยู่ 67.57 เพิ่มขึ้นมา 70 เซนต์ ความหมายที่พยายามบอกตรงนี้ทั้งหมดว่าตลาดขณะนี้ตลาดหุ้นเนี่ย เป็นลักษณะของการอ่อนอันสืบเนื่องจากตัวขณะนี้ดาวโจนส์ล่วงหน้าเนี่ยนะฮะตัวดาวโจนส์ล่วงหน้าลบไป197เหมือนกับตลาด ในเอเชียเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยยังไม่กล้าเพราะว่าอาจจะเกิดขึ้นจากตัว ในสหรัฐอเมริกาที่เป็นลักษณะอ่อนตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางงาน research มองว่าจุดรับที่สำคัญ 1165 ที่ไปทดสอบเนี่ยจะเป็นจุดรับที่ถามว่าแข็งแรงไหมก็มีที่ระดับ 1160 เป็นจุดรับลงข้างล่างอีกอันหนึ่งนะฮะแต่ก็ถือว่าตรงเนี้ยพอลงมาเสร็จแล้วสามารถ rebound ได้ก็ลองดูพรุ่งนี้ฮะแนวต้านที่ระดับ 1180 1190 ยังเป็นแนวต้านที่สำคัญอยู่ในขณะที่ต่ำกว่า 1,200 นะตัวหุ้นนะ
ครับ
วันนี้หุ้นบางจากอันสืบเนื่องจากตัวราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับเขาให้ตัวบางจากขณะนี้เทรดอยู่39บาท36บาท75ตังค์ บวกไป25ตังค์นะฮะตอนกลางวันเนี่ยขึ้นไปถึง37บาทนะครับจุดแกว่งของราคาหุ้นนี่คือ35บาทจุดต้านตัวบนก็คือประมาณใกล้ๆ40บาทนะฮะ39 40บาทนะฮะก็เล่น rebound แล้วกัน37บาทเล่นอีก 2-3 บาท เอาใกล้ 40แล้วมาระวังหน่อยแล้วกันอีกตัวหนึ่งคือตัวหุ้นของทรูลงมาต่ำมากฮะนะจาก11บาท12บาท13บาทข้างบนเนี่ยลงมาเหลืออยู่ที่10บาท90สตางค์ก็คงเล่นลักษณะของการ
อืม
rebound เครื่องไม้มือทางเทคนิคโดยส่วนใหญ่จะ ช้อนให้สำหรับการเล่น rebound นะฮะในแง่ของตัวทรู เห็นดูอาการของตัวหุ้นแล้วเนี่ยในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยังไม่ค่อยมีการสะเด็ดน้ำมากนักนะฮะยังมีแรงขายในตัวฮานาในตัวคงเจริญในตัว SVI แม้ว่าจะ อ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากอยู่แล้ว อยู่ค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่สามารถกลับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้ ในขณะที่ตัวฮานา มีลักษณะของการที่อ่อนตัวลงแล้วก็ pattern นั้นอาจจะหลุดลงไปเล่นที่ระดับ16บาทได้นะครับ ตัวแบงก์ แม้ว่าวันนี้ K-Bank จะเป็นลักษณะบวกไป3บาท50สตางค์ก็ตามเนี่ยแต่ข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งคือตัวแบงก์กรุงเทพในตัวกรุงไทย ในตัวไทยพาณิชย์ยังไม่ขยับนะเพราะนั้นอุตสาหกรรมอาจจะเป็นเพราะเฉพาะตัวหุ้นมากกว่าใน K-Bank ที่กองทุนนั้นกลับเข้ามาซื้อผมว่าวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องแปลกๆอย่างหนึ่งคือ ตลาดสามารถยืนติดลบได้ตลอดชั่วโมงเทรดนะในขณะที่ตลาดในต่างประเทศผมเพิ่งเห็นอินเดียเนี่ยขึ้นมา300กว่าเนี่ยนะครับก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ
อืม
ในยุโรปในอเมริกา อาจจะอ่อนตัวแต่ในเอเชียเนี่ยค่อนข้างบวกแต่ตลาดหุ้นไทยยังไม่กล้าที่จะ ปิดขึ้นไประดับ1171 1170 1175 ได้นะครับยังไม่สามารถขยับในทางที่เพิ่มได้ข้อแนะนำคือ ยังคงเป็นใช้กลยุทธ์เดิมอยู่ครับผ่อน ไม่ใช่ผ่อน คงอัตราการซื้ออยู่ในพอร์ตเนี่ยอยู่ประมาณสัก 50% พออย่าเพิ่งเพิ่มน้ำหนักนะครับอย่าเพิ่งเพิ่มน้ำหนัก
ครับ
จำเป็นต้องขายล้างพอร์ตไหมในความคิดผมเนี่ยวันนี้เนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยได้ขายหุ้นตัว เหมือน AOT ที่ระดับ40บาทกว่าไปนะฮะ40 41บาทขายไปพอ39บาทก็มาหาจุดรับอย่างเดิม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ขาย BDMS ไปที่ระดับราคาประมาณ24บาท วันนี้ราคาถ้าอ่อนตัวลงมาระดับราคา23บาท80 23บาทก็สามารถที่จะซื้อกลับมาได้ เป็นหุ้นที่แปลกตัวหนึ่งเท่านั้นเองที่ GPSC เนี่ยวันนี้ลงช่วงแรกเนี่ยลงถึง 7% แต่ท้ายๆตลาดเนี่ยก็ปิดที่29บาทผมว่าราคา29บาทของเป็นตัว GPSC เนี่ยกลับเป็นการทดสอบว่า สามารถยืนได้หรือเปล่านะครับก็น่าสนใจหุ้นอีกตัวหนึ่งที่แปลกใจก็คือตัว CRC ได้ดูตัว CPN ด้วยนะฮะทั้งสองตัวเนี่ยเป็นลักษณะอ่อนตัว CPN นั้นหลุด50บาทลงมานะครับเพราะนั้นดูที่ระดับราคา50บาท45บาทนะว่าจะสามารถ รองรับได้หรือเปล่าในขณะที่ CRC 25 บาทCRC เนี่ยมีต้นทุน มีราคาที่ขยับขึ้นอยู่ข้างบนเนี่ยจะอยู่ที่ระดับราคาประมาณ33 บาท 34 บาทนะตอนนี้ลงมา 26 บาท 75 ตังค์ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับกับ CPN เนี่ยนะครับที่ลงมาถึงระดับ 48 บาท 75 ตังค์เนี่ยลงมาค่อนข้างมากเพราะนั้น2ตัวหุ้นเป็นถ้าจะเล่นก็เล่นลักษณะ rebound วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นอันหนึ่งที่ผมมองก็คือตลาดไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงของ percentage ค่อนข้างมากที่ค่อนข้างมากนั้นเป็นด้วยเซมิคอนดักเตอร์ลงไป 4.5% ในตัวฮานาลงไป 2.3% ในตัว KCE ลงไป 2% เนี่ยฮะในกลุ่มนี้ที่ลงค่อนข้างเยอะในขณะที่ลงเยอะอีกตัวหนึ่งคือ GPSC 6% BGRIM 5% แล้วกังกุลนั้นอยู่ที่ 2.94% ผมให้ คอมเมนต์ไปตั้งแต่ช่วงเช้าว่า2กลุ่มนี้เป็น2กลุ่มที่ยังต้องติดตามนะฮะเพราะว่ามี ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นก็ไม่น่าจะมีผลอะไรกับ ตัวราคาหุ้นมากนักเพราะว่าตัว BCPG เนี่ยสามารถบวกขึ้นมาได้70ตังค์บวกมา 11% ในขณะที่กลุ่มไฟฟ้าเดียวกันเนี่ย GPSC BGRIM และกังกุลเนี่ยเป็นลักษณะอ่อนตัวลงมา 5% เพราะนั้นผมคิดว่าเป็นเฉพาะตัวอาจจะเป็นเรื่องของ นโยบายภาครัฐที่กระทบกับตัวบริษัทเกี่ยวกับไฟฟ้านะราคาไฟฟ้า ปริมาณการใช้ไฟฟ้านะครับ
อืมครับ
ที่มีลักษณะอ่อนตัวแต่อย่างที่ผมกลับเรียนเริ่มต้นนะฮะว่าเบนซ์กับ WTI เนี่ยปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นตัวบางจากที่ระดับราคา 36.75 บาทก็มีโอกาสที่จะขึ้นไประดับทดสอบ ที่ราคาเดิมนะที่ระดับราคาประมาณใกล้ๆ40
อืม
บาทได้ก็ลองพิจารณาดูครับไทยออยล์ ระดับราคา 26 บาทเป็นระดับราคาที่ยืนออกด้านข้างนะไทยออยล์ไม่ค่อยขยับไปในทิศทางข้าง ไปทางไหนนะครับก็ยังคงเป็นลักษณะการแกว่ง ถามว่า แล้วตอนนี้ ตลาดเราควรจะทำไงนั่งดู แล้วก็ปรับพอร์ตในตัวเองนะครับหาหุ้น ที่แข็งแรงไอ้หุ้นแข็งแรงของผมเนี่ยคือหุ้นที่สามารถเล่นรอบได้อย่าง KBank อย่าง GULF อย่างตัว BDMS อย่าง AOT นะครับหาหุ้นชุดพวกเนี้ยนะฮะอย่าไปหาหุ้นที่มีลักษณะที่ เป็นเทรนขาลงโดยตลอดนะครับระมัดระวังหน่อยแล้วกันครับผมตลาดยังแกว่งอยู่ฮะ ดูจากตลาดวันนี้น่าจะปิดได้ขณะนี้ 1170.01 นะฮะถ้าวันนี้ปิดได้ที่ระดับเหนือกว่า 1,170 ขึ้นไปก็ถือว่าเป็นอะไรนะเป็นแนวโน้มที่ยังพอใช้ได้อยู่นะครับไม่ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องที่แย่นะครับเป็นเรื่องที่พอรักษาทรงตัวได้ในขณะที่ตลาดในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยโดยส่วนใหญ่บวกนะฮะตลาดหุ้นไทยก็ยังมีการบล็อกของระดับราคาอยู่ครับผมครับ
อืมครับครับพี่สุเชษฐ์ครับเห็นตัวไทยคมวันนี้เห็นมาครับผมพี่สุเชษฐ์มองยังไงอะครับ
ผมมองเป็นตัวหุ้นในระยะสั้นมากกว่านะ
อืมครับ
ยังไม่มี ในตัวหุ้นเขาเองเนี่ยแม้ว่าจะมาก็ตามเนี่ยแต่โดยในแง่ผลการงานที่ออกมาไม่มันยังไม่ได้สอดคล้องกับการที่จะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น มันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาเท่านั้นเองผมเพียงแค่ว่ากลัวว่าเป็นแค่ช่วงเวลาคือถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยกลัวว่า
อืมครับ
วอลุ่มมันไม่มากพอที่จะดึงกระชากขึ้นไปเล่นอยู่ระดับบนนะฮะ
ครับ
ราคาหุ้นมีการอ่อนตัวลงมาก็เยอะผลการงานที่ออกมารอบที่แล้วที่ผ่านมาก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรไม่ได้ถือว่าโอ้โหดีมากนะอาจจะเป็นแค่รักษาราคาหุ้นให้ยืนอยู่แค่นั้นเอง ไม่แล้วก็ปริมาณการซื้อขายของตัวไทยคมเนี่ยถ้าเราดูจากปริมาณการซื้อขายเนี่ยระดับของการอยู่นี่ผมไปถึงระดับ50ยังไม่เจอเลยนะ
อืมอืมอืมครับ
ไทยคมนะยังไม่เจอเลยนะครับก็ ยังไม่ใช่เป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนผมอะยังมีความเสี่ยง สำหรับการลงทุนอยู่ครับผม
อืมครับ
ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับพี่สุเชษฐ์ครับ
นะ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ผมสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับ